พระหลวงพ่อเหิน บุญญักเขตโตนะครับ รุ่นทิ้งทวนนะครับ ซึ่งพระองค์นี้เป็นพระยอดธงธรณี สำนักเทือกเขา เพชรพญาธานนะครับ หลวงพ่อเหินอยู่จังหวัด เพชรบูรณ์นะครับ เป็นพระที่มีอาคมเก่งกล้านะครับ แล้วก็เป็นพระนักพัฒนาพระดีมากนะครับของ ประเทศไทยนะครับ เป็นพระที่มีพลังจิตสูงนะครับ แล้วก็ ท่านจะไปพุทธาภิเษกที่สถานที่ต่างๆ อยู่บ่อยๆนะครับ ซึ่งหลวงพ่อตุ้ม ท่านกล่าวชมเชยหลวงพ่อ เหินว่าท่านมีพลังจิตสูงมากนะครับ แล้วก็พระ ยอดธงรุ่นทิ้งทวนนี้เป็นพระที่หลวงพ่อเหินท่านพุทธาภิเษกในโบสถ์อยู่องค์เดียวนะครับ ซึ่ง ท่านสั่งให้นำพระทั้งหมดออกจากโบสถ์นะครับ ที่เป็นพระพกนะครับ แล้วก็ให้ทุกคนออกจากโบสถ์ท่านก็พุทธาภิเษกแล้วก็อธิษฐานจิตคนเดียวนะครับองค์